สวัสดีค่ะ ดูคนจะไปโรงเรียน นี่สภาพคนไปโรงเรียนเหรอคะ สภาพเหรอ
นั่นค่ะ
พร้อมยัง พร้อมยังคะ พร้อมแล้วไหนยืนดูสิ
นั่นก็พอ
ไหนเงินก็พร้อมจะไปซื้ออะไรไหนบอกแม่จ๋าก่อนอ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นไหน จะไปซื้ออะไรคะ
น้อง
ซื้ออะไรลูก ซื้ออะไรอู้ดูหน้าตาคนไปโรงเรียนนี่อยากไปโรงเรียนไหมคะ คุณครูใจดีไหมอยู่ที่โรงเรียนใจดีไหมคะ
ใจดีแต่ยังไม่ได้ของเล่น
อะไรนะ
ใจดีแต่ ไม่ได้ของเล่น
ไม่ให้ของเล่น ไม่ให้เล่นของเล่นเหรอ เอ้ามันไม่ใช่เวลาหรือเปล่า
ใช่เนี่ยเขาเล่นกันหมดแล้วเขาให้เล่นแต่ของเดิมๆอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่ได้เล่นของอื่น ไม่ได้เล่นเลโก้ด้วย
โบหนูดื้อหรือเปล่า คุณครูไม่ให้เล่นน่ะ
หนูไม่ได้ดื้อ
หนูไม่ได้ดื้อ จะไปยังไปโรงเรียนได้ยัง แม่จะไปทำงานแล้วนะ
หนูจะไปทำงานแล้วนะ
หืมแม่จะไปทำงานแล้วนะคะ
จะไปทำงานเหมือนกัน
ว้ายยกขาขึ้นอย่างนี้ไม่น่ารักเลยอ่ะไปไปอ่ะ bye bye ก่อน สวัสดีค่ะแม่ก่อน
บ๊ายบายไปทำงานแล้ว
สวัสดีค่ะแม่จ๋าก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปทำงานแล้ว
อู้นักเรียนขี้แมวเนี่ย